โอ้โหเดเลดเหรอ โอ้ด่าน มาดิวะไลฟ์บอล ไม่คุ้มมันเนี่ยเดเลดเซตเนี้ยไอ้เหี้ยไม่คุ้มนะทุกคน เดเลดมันไม่เหมาะอ่ะ
กูไอ้เหี้ยกรงสปากูพังแล้วกรงสปาพังแล้ว
ผมว่า
มีหลายอันอยู่ ก็คือเยอะ ขึ้นไปเลยไหมขึ้นเลยไหมไอเทป
เขาฉีกอยู่แล้วน้องเขาไม่วนอยู่แล้ว
มันโล่ให้กูหน่อย ได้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  มามามากูหน่อยมากูหน่อย
ถ้าจะเล่นเรเลดผมว่าเล่นซาดาโกะดีกว่า
มา
คล้ายๆกันตัวคล้ายๆกันแต่ซาดาโกะมีทีวีต้องถือต้องให้มันถือเทปกันด้วยอ่ะ
เรายึดชั้นสองแล้วนะแต่ต้องเราต้องปักปักไฟอ่ะถ้าไม่ปักไฟก็
มันบีบกว่า จริงๆนะถ้าจะเล่นเดเลดผมว่าเล่นซาดาโกะดีกว่าอยู่ในเฟสแล้วเดินทะลุคนได้ด้วย
ไม่มีของให้เราจริง
กันโดนบล็อกกันอะไรอย่างเงี้ย
บ้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูรู้ ไปสิ
มันจู๊พังครับอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นป่ะ
พวกมึงล็อกตรงนี้ด้วยนะเผื่อมีกรงสปาวอ่ะ
มันจู๊พัง ไล่ใครเหมือนกันครับไล่ใครก็เหมือนกันทั้งตี้แหละ
ยัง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 ซื้อซื้อเขา
น่าจะบั๊กครับผมไปจับ จับ จับจอเซอร์
มีมีใครมีมีใครมีไฟไหม ทอสอะทอสก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นไฟอะไอ้เหี้ยไฟเช็ค
ขึ้นครับแต่มันบั๊กครับบั๊กเสียง
เฮ้ยมีใครมีนี่อีกวะไอ้เราไอ้มีบันไดอะมีบันไดลิงอีกไหม
มันบั๊กเสียงมันบั๊กเสียง
ขอบันไดลิงหน่อยดิมีปะ
อยากลองคุณต้องลงคิวตั้งแต่แรกครับมาขอรอตอนนี้แล้วคนที่ลงคิวไปแล้วล่ะ
โอ้ย
ต้องให้เขามานั่งรอเหรอมันนี่ดีนะ
ขอด้วย
มีแค่เอ็กซ์แท็บแหละครับที่คนดูเขาอยากดูก็เลยแซงคิวให้เลย
มาละ อ้าวเหี้ยเอ้ยชั้นเดิมครับ มันลงมามันลงมา <laughs>
ได้แวมไพร์ก็ได้เหมือนกันครับ
อย่าอุดตรงนี้สิเหี้ยกูขึ้นไม่ได้
ด่านแข่งด้วยนะนี่วินวอล์กเนี่ย มันซ้อมกันมาอยู่แล้วด้วยอะดิ
อุดตรงนี้กูที
ไม่ดีครับ wind walk อะ ถ้าจะเล่น wind walk ผมว่าเส้นซาดาโกะดีกว่า
มันไม่มีเทคนิคไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะตอนนี้
ช่องอนำที่ช่องอะไรสแต็กครับตามชื่อเลยเนี่ย
กดสี่กดสี่ศพกูคืนมาไอ้เหี้ย
ไม่ได้ครับ
เอ้ยเราต้องการบันไดลิงอีกอะ
ตีมันเด็ดเนี่ยเออตีมันเลยเออ
เออ
ว่าตัวอะไรมีทรงเหรอ โหตัวอะไรก็เหมือนกันน่ะเจอตี้เนี่ยพวกเนี้ย ตัวอะไรก็เหมือนกันครับ
นอนให้เช้าก่อนนะ
ผมว่าซาดาโกะอ่ะถ้าจะเล่น wind walk เล่นซาดาโกะดีกว่า
แล้วกูจะเคลียร์ตรงพื้นนี้ให้หมดเลยไอ้ข้างบน ไอ้กูนอนไม่ได้มันเตอร์ไอ้
เนี่ยเขาบล็อกเขาต้องนั่นแหละเขาต้องบล็อกแต่เขาไม่บล็อก เขาบล็อกไม่เป็นมั้ง
เออตรงนี้นอนได้ตรงนี้นอนได้ตรงนี้นอนได้เร็วเร็วเร็ว โอเคกูไปเคลียร์ข้างบนละ
แต่น่าจะมือใหม่ด้วยครับตามหลักเข้าเฟสแล้วก็นี่ได้ครับ
เซตถอยละ ลงมาดิลงมาดิเฮียลงมา
ในวันที่สิบแปดครับงานเกม
ไอ้ยิงลงมาไอ้สัตว์
สิบแปดว่าวันเสาร์อ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
น่าจะมือใหม่ใช่น่าจะมือใหม่เลยอ่ะ
ให้กูตีได้ไหมอย่าฟังกัน
เนี่ยครับถึงบอกว่าให้ผมมานั่งคัด killer ต้องเอา killer เก่งๆมาอย่างเดียว ถ้าเขาอยากเล่นเขามาเองครับไม่ต้องมานั่งคัดหรอก
แม่งให้วัน แม่งให้ one shot กู
อันนี้ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมด้วย เดโมมีคนเล่นมันยังครับ
ผลอะไร
เฮ้ยมีแล้วมีแล้วเดโมมีแล้วมีแล้ว แต่จุกห้าเครื่องเลยครับอเล็กซานเดย์ หยอยมีแล้วครับมันด้วยเมื่อวานอ่ะมันด้วย
กูจะตีโดนมึงปะวะกูตีอ่ะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนว่ะ
วันนี้ก็มีครับวันนี้ก็มี
สวยสวยสวย
ถ้าเล่นหย่อยต้องล้มหนืดอ่ะแบบเมื่อวานอ่ะผมว่าโอเคเลย
มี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 
เนสบอกชิวเลย เราลงชื่อจากกระสือไปเล่นนั้นหน่อยมาได้ครับรอลงชื่อเลยครับ
หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
เดี๋ยวรอจบเกมนี้เราให้ลงชื่อของวันพรุ่งนี้ครับรอจบเกมนี้ก่อนเตรียมตัวเลยใครที่รอลงชื่ออยู่นะเตรียมตัวเลย
ไม่ทำให้ damage กูลดลงด้วยอ่ะ สัตว์ ได้ยินได้ยิน
โอเคครับจีจีครับ
โทษครับ ลืมแล้ว
ต่อสี่ครับ เดอะกูนครับมาแล้วครับเมื่อวานมีเก็บสามไม่เห็นครับ
บอกมึงเคลียร์แล้วไง
มาครับคาเนกิครับเมื่อวานเก็บสามมีให้เห็นแล้วครับ ไม่ได้ไปเซิร์ฟอื่นอยู่เซิร์ฟอยู่เซิร์ฟเอเชียนี่แหละครับ
เจอ
แต่เพียงแค่ว่าเขาเลือกตี้เล่นเฉยๆครับ กระสือยังไม่มีใครมาเล่นเลยครับกระสือ ไล่เลยครับเอาครับ ส่วนไหมครับหรือว่าจะจะไล่ครับ
กูเผลอไปกด spacebar เหี้ยแม่งชอบกระโดด
ใช่แต่ประมาณนั้นแหละครับอย่างที่บอก ตัวนี้คุณภาพเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมถึงล้มเลยอ่ะกูงงว่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ ถ้าบักถ้าบักผมไม่ให้เล่นนะ
ไอ้ซอมบี้กู
ถ้าจงจงใช้ใช้บักเนี่ยผมไม่ให้เล่นนะ ถ้าจงใช้ใช้บักเนี่ยผมจะผมจะผมจะติดเลยนะผมไม่ให้เล่นนะ
กูชอบกด spacebar เหี้ยอะไรวะ
ถ้าแบบ ถ้าแบบไม่ถ้าไม่ใช้บักอะไรผมอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยเล่น killer ไม่ bug ใช่ไหมโอเคไม่ bug ไม่ bug โอเคครับโอเคเล่นต่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรครับพูดถึง
ก่อนไอ้เหี้ยนี่แม่งมีอยู่สิบสองอะเซฟ
ถ้าผมงงว่าผมไม่เคยเจอ
ว่าเดี๋ยวไปตีทีละนิด
ไม่ใช่ bug โอเคเป็นเทคของไอ้นี่เหรอ โอเคไม่ bug เล่นต่อเล่นต่อชิวๆครับไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เฮ้ยมีทรงนะเนี่ยมีทรงนะ อ๋อโอเคครับโอเคโอเคถ้าอย่างเงี้ยโอเค นี่ผมว่าตายสี่นะเนี่ยผมว่าตายสี่นะ มีโอกาสตายสี่นะเนี่ย อ่าแล้วก็ คนที่เล่นเมื่อวานแล้วได้ได้เงินรางวัลอ่ะทักมาเอาเงินรางวัลด้วยนะครับทักมาเอาเงินรางวัลด้วยนะใครที่คิดได้คิวเมื่อวานอ่ะทักมาเอาเงินรางวัลหน่อย
มึงอยู่ไหนกันนะ อ๋อกำลัง
เซต eruption มาเรียบร้อยครับสามเครื่อง
มึงจะไปไหนกันนะ งั้นกูไปหาปืนละแต่มา โชคดีไม่ใช่หรอกเพื่อน ไอ้จระเข้
คืบเลยแล้วกันครับ
ตกใจหมดเลยตัวแรกของเมื่อกี้เอ้ยไอตัวนี้แลกกระสุนได้ แลกกระสุนไอเก้า เก้ามมโอ้โหเนี่ย สี่ห้าสี่สี่ เอ้ย สี่สิบห้ามไอ้ห้าจุดห้าหกไอ้นี่กระสุนห้าจุดห้าหกว่ะไอ้ไอ้กระสุนห้าจุดห้าหกนี่สำคัญ มันมีตัวแรก
เรียบร้อยครับ
แลกของมา
ขอทวิตเลยครับบังคับอุ้มครับ ยังครับมีมากสุดสามครับมีมากสุดสาม แล้วสามเฟสแล้วครับตอนนี้คนละเฟสครับเหลือเลสเดย์คนเดียวที่ยังไม่โดนครับเดี๋ยวลองดูครับว่าเลสเดย์จะแก้เกมให้เพื่อนได้ไหมครับถ้าเจอ แล้วเครื่องบ้านฟ้าแรงครับ
มืดอีกแล้วว่ะ เออใช่พวกมึงตีถ้าตีซอมบี้มันจะมีโอกาสได้ ได้ได้กระสุนด้วยนะ
ต่อให้โซนถ้าเขาเหลือสี่ก็ยาก ต้องตัดให้ได้คนหนึ่งก่อนก่อนที่เหลือเครื่องจะเหลือน้อยครับ โอ้โหเยี่ยช็อตนี้ดีจัดเห็นคนช่วยครับเอาแล้วครับ แผนแผนเซอร์แตกแล้วครับ
เหี้ย
หลังจากนี้จะเล่นกันยังไงครับ
เฮ้ยมีซอมบี้
เขามากดไลค์ให้ครับ
ไอ้สัสไอ้สัสไอ้ เออตีซอมบี้จะได้กระสุนด้วย
แล้วมาช่วยเลยครับโทมัส แล้วดัมมีแทงหลังครับบล็อกให้ครับบล็อกให้ครับ มีแทงหลังอยู่แล้วครับอดัม
สัตว์
บอลโล่อ่ะ
ของกูห้าว เฮ้ยมีเป็ดทองด้วยไอ้เหี้ย
มันจะเป็น Borrowed Time ครับแบบนี้
ไม่มีที่ขาด
เอาอดัมมายื้อให้ครับพี่เลี้ยงเด็กครับ มีหรือเปล่าไม่น่ามีพี่เลี้ยงเด็กจะได้เป็น Borrowed Time ครับ แต่ดันมีแทงหลังครับมีตายยากด้วยครับ
เฮ้ยมันมีข้างหน้ามีเมืองไปต่อ
ซื้อเครื่อง set eruption ไหมครับ อดัมรีบโคบครับเพราะเขามีไทยตายยากครับ
มึงได้ มึงได้กล่องมาแล้วไอ้มึงได้ไม้เยอะจังวะเนี่ย
ไม่ดีครับยัดแบบนี้
ไม่มึงมีมันมีมอดตัดทีเดียวใช่ไหมหรือว่าไม่มี แบงค์ไม่ใช่ขวาอะไรอ่ะอ๋อ
ต้นเกมมาดีครับกลางเกมแย่ครับ กลางเกมโดนจูครับเขาเอาคนจูมาล่อเลยครับ
ไอ้นอนก่อนไหมนอนก่อนไหม
มีคนอยู่หลังเครื่องครับเมื่อกี้ใช่ไหม
ตัวหนึ่งกูอัพเลือดก่อน
นั่นไงจริงด้วยวิ่งไปแล้วครับเหมือนจะเป็นเจ๊กป่ะ
อัพเลือดก่อนเลยแรก
นี่ไงใช่ด้วยผมเห็นหมวกเห็นหัวอยู่เมื่อกี้
เริ่มมันแล้วอ่ะเริ่มชอบ
ต้นเกมมาดีมากครับไปมาออกทะเลเฉยเลยครับ
ยิ่งอยู่นานยิ่งอันนี้ปะวะ ยิ่งโหด
ไปใช้พอร์ตทวิตครับ
ใครไม่ชวนเล่น
ไปใช้ตรงไหนครับอดัมครับตอนนี้
เก่งแล้ว
ใช่แรกๆมาดีมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยสะพานเหี้ยนี่เหรอไอ้แบงค์ตายสะพานตรงนี้ด้วยเหรอ เห็นศพไอ้แบงค์ สะพานต่อกับเรา
แล้วเครื่องเหลือแค่เครื่องเดียวครับเป็นเรื่องแล้วครับ ต้นเกมมาดีมากครับไปมาออกทะเลครับ
เออแบงค์ รอเหี้ยอะไรอ่ะอยู่แม่งพุ่งเข้ามาตรง เฮ้ยมีน้ำวะกูหิวน้ำ น้ำ น้ำไปเบส ว่า
คนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ว่าเก้าเก้า เก้านะ
เสือตึงนี่ครับนักแข่งอ่ะ ไปใจมากสุดสามคนครับ มากสุดสามคนครับ
กูได้ได้เวลาคุณวิทย์
แล้วมาแล้วครับทีมงาน
มีคน จะบอกว่ามีซอมบี้ ในบ้านเรา
ต้องตีอเล็กซานเดย์ครับช็อตเนี้ย
เออต้องตีอาจารย์อะ
อาจารย์ออดำครับบล็อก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 ครับ ติดอะไรมีตายยากอยู่ด้วยครับ ยังไงก็รอด
เพราะว่าเราวางอยู่ตอนแล้วอะ
ใช่ที่ทำให้เล่นง่ายน่าจะเป็นกระเป๋าสามครับ รอซีซั่นสองน่าจะยากกว่านี้ครับซีซั่นสองทุกคนน่าจะได้เงินเยอะเงินเยอะกว่านี้ รอซีซั่นสองนะผมหาสปอนก่อน
ฝากกดฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ